สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 อันเนื่องมาจากดาวพระอังคารดวงนี้นะคะ โคจรจากราศีกันย์เข้ามาทับที่ราศีตุลจะส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีตุลนั้น ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดจิราก็ขอฝากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะ เป็นการนำเอาลัคนาราศีตุลนะคะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงของระยะเวลานี้ ดังนั้นนะคะท่านผู้ชมจะต้องนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับดวงของท่านไปปรับกับชีวิตของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไร อย่าลืมค่ะ ส่งวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือส่งเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะ ทางเราก็จะมีการผูกดวงวางลัคนาให้ท่านค่ะ ลัคนาที่ได้ตรงนี้นะคะ จะมีความแม่นยำมากกว่านะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ในเรื่องของดาวพระอังคารดวงนี้นะคะ จะเป็นเจ้าเรือนของเรื่องการเงินค่ะ และอีกเรือนหนึ่งของเขาก็คือเรือนปัตตนิ ปัตตนิก็หมายถึงหุ้นส่วนคู่ครองหรือเพศตรงกันข้าม ตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาคมนะคะ ส่งผลไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคมนั้น ดาวพระอังคารดวงนี้ค่ะ ในภพปัตตนิ โคจรมาทับที่ลัคนาชาวราศีตุล และอย่างที่บอกนะคะ ดาวดวงนี้ก็หมายถึงการเงินด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เมื่อดาวอังคารหมายถึงนะคะ อาวุธเหล็กแหลมๆหรือของมีคมต่างๆ เมื่อโคจรมาเจอกับดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์เข้ามาอยู่ตรงนี้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ดาวอาทิตย์ดวงนี้นะคะ ก็มาจากภพโชคลาภ โชคลาภก็หมายถึงสิ่งที่เราได้มาโดยที่เราไม่ได้ลงทุน หรือสิ่งที่เราได้มาโดยที่เราไม่คาดฝันมาก่อน บางครั้งนะคะ โชคลาภอาจจะไม่ใช่ว่าโชคลาภในด้านดีตลอดไปนะคะ อาจจะเป็นโชคลาภบางคนก็อาจจะได้โชคลาภเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยบางคนก็จู่ๆก็มีมะเร็งก็ถือว่าเป็นโชคลาภอย่างหนึ่งเข้ามาเช่นเดียวกัน ตรงจุดนี้นะคะ จิราก็อยากจะให้มองเห็นในลักษณะว่าดาวพระอาทิตย์เนี้ยนะคะ เมื่อมาเจอกับดาวพระอังคารก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุนั่นเองนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดเราไม่คาดฝันและเราไม่ได้ต้องการเช่นเดียวกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ต้องให้มีความระมัดระวังอย่างมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องในของคำพูด ไม่ว่าจะเรื่องของอารมณ์ ถ้าท่านไม่ใจเย็นแล้วก็พูดอะไรออกไปนะคะ มีเกณฑ์นะคะ อาจจะโดนทำร้าย หรือมีเกณฑ์จะได้รับอุบัติเหตุนะคะ จากใครล่ะคะ ก็จากเพศตรงกันข้ามจากคู่ครองนั่นเองนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าดาวพระอังคารดวงนี้นะคะที่หมายถึงเรื่องการเงินก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะคู่ครองของท่านพยายามนะคะที่ประชิดตัวท่านไปไหนไปกันตลอดเวลาเพราะเขามีความต้องการในเรื่องของการเงินนั่นเองถึงแม้ว่าท่านจะมีความพยายามนะคะที่จะหาเงินเข้ามา support ในเรื่องรายจ่ายภายในครอบครัวแต่ก็ไม่วายนะคะว่าคู่ครองของท่านก็อาจจะมาอารมณ์ร้อนแล้วก็มาทำร้ายท่านเพื่อที่จะต้องการในเรื่องของการเงินนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะจิราให้กำลังใจสำหรับชาวราศีตุลนะคะบางท่านนะคะเพราะดวงตรงจุดนี้นะคะอย่าลืมจิราไม่ได้เอาดวงของท่านใดท่านหนึ่งมาพยากรณ์เลยนะคะจิราเอาแค่ดวงดาวกับลัคนาราศีตุลเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้บางท่านอาจจะไม่เกิดนะคะแต่โดยรวมๆแล้วมักจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นค่ะท่านก็เอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางไปปรับกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ใช่มาฟังจิราพยากรณ์ว่าคู่ครองจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไปทะเลาะกันก็ไม่ถูกต้องนะคะ แต่หลังจากวันที่30ตุลาคมนั้นนะคะดาวพระพุธดวงนี้ค่ะก็โคจรมาทับที่ลัคนาชาวราศีกันนะคะก็หมายถึงว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็จะมีญาติผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือก็อาจจะมาช่วยไกล่เกลี่ยมาช่วยพูดคุยกับคู่ครองของท่านนะคะแต่ทุกอย่างนะคะก็เป็นไปในทางที่เลวร้ายเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรต่างๆนานานั่นเองค่ะในเมื่อนะคะดาวพระอาทิตย์ดาวพระอังคารและดาวพระพุธมาทับที่ลัคนาชาวราศีตุลตรงนี้นะคะชาวราศีตุลนะคะต้องให้ระมัดระวังมากๆเลยนะคะเพราะดาวทั้ง3ดวงนี้นะคะมาทับที่ลัคนาของท่านท่านได้รับอิทธิพลของดาว3ดวงนี้เต็ม 100% เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุระมัดระวังในเรื่องของการถูกทำร้ายแล้วก็ กินปลาให้ระวังนะคะก้างอาจจะติดคอเคี้ยวอาหารก็ให้ระมัดระวังอย่าผลีผลามนะคะอาจจะกัดปากกัดลิ้นช่วงนี้ก็จะอาจจะมีการทำฟันถอนฟันอะไรทำนองนี้นะคะ จากคลิปนี้นะคะก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวราศีตุลในช่วงระยะเวลานี้นะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ระมัดระวังตัวด้วยนะคะจิราค่อนข้างจะเป็นห่วงด้วยนะคะก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องเพศตรงข้ามหรือคู่ครองหรือหุ้นส่วนของท่านนะคะอาจจะมาทำร้ายท่านก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินนี้เองค่ะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ